สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนนะครับกลับเข้าสู่ช่อง LUXER นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีนะครับวันนี้นะครับเป็นเครือข่ายของ TrueMove นะครับวันนี้นะครับมีทั้งหมด 7 ตัวก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับฝากกด Like กดแชร์กด Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมในต่อๆไปนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้นะครับช่องของผมก็ถึง 1,500 Subscribe เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆเลยนะครับผมก็ ถือว่าเป็นเป้าหมายที่สำเร็จนะครับผมอีกหนึ่งเป้าหมายของผมก็แล้วกันนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากกดติดตามกันต่อไปนะครับผมก็ไปถึง 2,000 ไปถึง 3,000 ไปถึง 4,000 เลยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆนะครับผมนะแล้วก็ ก่อนที่จะ รับชมคลิปเนี่ยนะครับไม่ควรมีตังในซิมเพื่อป้องกันการโดนหักเงินนะครับแนะนำว่าให้ใช้เป็นซิมสำรองซิม2อะไรประมาณนี้ในการใช้ในการสมัครนะครับผมและอีกหนึ่งข้อเลยนะครับก็คือ ใส่ให้ครบทุกตัวนะครับรหัสเน็ตทุกตัวเนี่ยมีเงื่อนไขนะครับถ้าซิมของคุณตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ต ก็สามารถใช้งานได้นะครับแต่ถ้าซิมของคุณไม่ตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับผมเพราะฉะนั้นใส่ให้ครบทุกตัวนะครับผมโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเราไปเริ่มรหัสเน็ตตัวแรกกันเลยนะครับ สำหรับรหัสเน็ตตัวแรกนะครับดอกจัน878นะครับดอกจัน0982นะครับ สี่เหลี่ยมนะครับ สำหรับรหัสเน็ตตัวนี้นะครับ320 MB ใช้งานได้1วันนะครับทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจัน878ดอกจัน0982สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้320 MB ใช้งานได้1วันนะครับ สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่2นะครับดอกจัน878นะครับดอกจัน808 118สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับแลกวันใช้งานได้30วันหรือว่า1เดือนเลยนะครับ ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจัน878นะครับดอกจัน808 118สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับแลกวันใช้งานได้30วันหรือว่า1เดือนเลยนะครับ สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่3นะครับ กดดอกจัน940นะครับ สี่เหลี่ยมนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ1กิกนะครับใช้งานได้1วันนะครับทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจัน940สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้1กิกใช้งานได้1วันนะครับ แล้วก็สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่4นะครับดอกจัน900นะครับดอกจัน3510สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ1กิกนะครับใช้งานได้1วันนะครับผม ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจัน900ดอกจัน3510สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้1กิกนะครับใช้งานได้1วันนะครับผม แล้วก็สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่5นะครับดอกจัน878นะครับ ดอกจัน2สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ320 MB นะครับใช้งานได้1วันนะครับทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจัน878ดอกจัน2สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้320 MB ใช้งานได้1วันนะครับ แล้วก็สำหรับร้านเน็ตฟรีตัวที่6นะครับดอกจัน808สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ15กิกนะครับใช้งานได้30วันหรือว่า1เดือนเลยนะครับทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจัน808สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้15กิกใช้งานได้30วันหรือว่า1เดือนเลยนะครับ แล้วก็สำหรับร้านเน็ตฟรีนะครับตัวที่7ตัวสุดท้ายแล้วนะครับดอกจัน878นะครับดอกจัน0982อ๋อขออภัยครับผมดูผิดตัวโอเคครับดอกจัน878นะครับดอกจัน838 83สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ100 MB ใช้งานได้1ชั่วโมงนะครับทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจัน878ดอกจัน83883สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้100 MB ใช้งานได้1ชั่วโมงนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับทั้งหมด7ตัวนะครับก่อนก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามให้ผมนะครับให้ถึง 2,000 ด้วยนะครับผม 2,000 Subscribe นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ติดตาม จนถึง 1,500 Subscribe นะครับผมเราตั้งเป้าหมายก็คือก่อนสิ้นเดือนแต่ก็ทันนะครับ ได้แบบ เร็วมากๆนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับ ก็อย่าลืมฝากติดตามคลิปด้วยนะครับเราลงทุกวันเลยนะครับตอนนี้นะครับ ถ้าปกติธรรมดาจริงๆก็คือ จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยนะครับ5โมงเย็นนะครับเสาร์อาทิตย์5โมงเช้านะครับแต่ช่วงนี้ก็ลงทุกวันนะครับทุกวันแล้วก็ทุกเวลาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น5โมงเช้าและ5โมงเย็นนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
วิธียกเลิกเน็ตฟรีจะมีทั้งหมด2แบบนะครับก็คือวิธียกเลิกเน็ตฟรีทีละตัวนะครับแล้วก็ยกเลิกเน็ตฟรีทั้งหมดที่เราเคย สมัครนะครับผมโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมซึ่งขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าอันนี้เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะยกเลิกสำหรับเน็ตที่เราเสียตังค์ในการเติมหรือเปล่าแต่แน่นอนว่ามันจะยกเลิกเน็ตฟรีนะครับผมเพราะฉะนั้นก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มจากยกเลิกทีละตัวก่อนนะครับสำหรับการยกเลิกทีละตัวเนี่ยนะครับก็ให้ทุกคนกดดอกจัน901นะครับผมหลังจากนั้นให้กดดอกจันนะครับผมกดตัวที่จะยกเลิกนะครับตามด้วยสี่เหลี่ยมนะครับผมก็อย่างเช่นผมจะยกเลิกตัวที่เป็นรหัสเน็ตฟรีของพม่านะครับก็คือดอกจัน935ดอกจัน9สี่เหลี่ยมนะครับวิธียกเลิกทีละตัวก็คือสมมุติถ้าผมจะยกเลิกตัวนั้นก็ดอกจัน901นะครับผมดอกจัน935ดอกจัน9นะครับตามด้วยสี่เหลี่ยมนะครับแค่นี้นะครับ ดอกจัน 901 เนี่ยนะครับก็เป็นตัวยกเลิกนะครับสำหรับดอกจัน 935 ดอกจัน 9 เนี่ยก็จะเป็นรหัสเน็ตที่เราจะยกเลิกนะครับก็ให้กดสี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกไปได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นการยกเลิกทีละตัวนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งวิธีนะครับผมก็สำหรับวิธีที่2เนี่ยนะครับก็คือยกเลิกทั้งหมดนะครับโดยการยกเลิกทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ให้กดดอกจัน 190 สี่เหลี่ยมแค่นี้เลยนะครับแล้วก็กดโทรออกไปได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นการยกเลิกทั้งหมดเน็ตฟรีทั้งหมดเลยนะครับ